สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานหมอได้มีโอกาสอุดหนุนน้องนักเรียนที่เดินขายของอยู่กลางถนนนะคะ ก็เลยได้ซื้อคอมบูชาของยี่ห้อหนึ่งมา แล้วก็ปิ๊งไอเดียว่าจะพูดเรื่องโปรไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ นอกจากช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของลำไส้ใหญ่ ช่วยต้านมะเร็งแล้ว ยังช่วยคลายเครียด ลดซึมเศร้านะคะ ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ ช่วยบำรุงผิว แล้วก็ยังช่วยลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในช่องคลอดด้วยนะคะ อาหารที่มีโปรไบโอติกสูงๆเนี่ยหมอคัดสรรที่เด็ดๆมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อง่ายต่อการจดจำนะคะ กลุ่มแรกก็คือพวกนมหมักนะคะ ได้แก่พวกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็คีเฟอร์ หรือบัวหิมะทิเบตนะคะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มทางยุโรปตะวันออกนะคะ แล้วก็ buttermilk buttermilk ก็คือกากนมที่นำจุลินทรีย์มาผสมแล้วก็หมัก อันนี้เป็นเครื่องดื่มทางอินเดียทางเนปาลทางปากีสถานนะคะ ต่อมาก็พวกผักดองนะคะ ผักดองเนี่ยถ้าเป็นอีสานบ้านเราเนี่ยก็คือส้มผักนะคะ ถ้าเป็นทางญี่ปุ่นเกาหลีก็กิมจิแตงกวาดอง ถ้าเป็นทางเยอรมันก็กะหล่ำปีเปรี้ยวหรือ sauerkraut นะคะ กลุ่มที่3นะคะพวกถั่วเหลืองหมักนะคะ ถ้าบ้านเราก็เต้าเจี้ยวนะคะ ถ้าญี่ปุ่นเกาหลีก็นัตโตะมิโซะนะคะ ถ้าทางอินโดนีเซียก็เทมเป้นะคะ พวกนี้จะมีโปรตีนที่สูงนะคะ แล้วก็มิโซะเนี่ยมีงานวิจัยของทางญี่ปุ่นว่าช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะ กลุ่มที่4นะคะพวกชีสต่างๆนะคะ ได้แก่พวกเชดดาร์ชีสนะคะเกาด้าชีสคอตเทจชีสแล้วก็มอสซาเรลล่านะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้หมอชอบมากเลยนะคะ ก็คือคอมบูชานั่นเองนะคะ ก็คือชาดำหรือชาเขียวหมักนะคะ เป็นเครื่องดื่มของจีนโบราณมาตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วนะคะทำเพื่อถวายฮ่องเต้นะคะ จริงๆนิยมในเอเชียมานานมากแล้ว แต่ว่าบ้านเราเพิ่งมาฮิตนะคะ เพราะว่าจองกุ๊กของวง BTS เนี่ยยกขึ้นมาดื่มนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆซ่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ เอาล่ะหมอก็ขอฝากความรู้ดีๆไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย